เนี่ยดูเอาไว้ดูเอาไว้ เอ้า เอาเข้าแล้วเหรออุ๊ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผม อ่า ซันดับ ff นะครับก็เนื่องจากลงไฮไลท์ฟรีฟง Free Fire ก็เปลี่ยนเกมเล่นกันบ้าง บ้างนะครับ กูขี้เกียจเล่นแล้วนะกูเล่นกูเล่นคือเล่นนะครับแต่ว่า Speed Drift ก็เพิ่งโหลดมาตอนนี้นะครับ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยติดมากนะแต่ว่าเลิกเล่นไปนะครับผมว่ากลับเล่น Free Fire ดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกด Like กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ โห อะไรเดี๋ยวจะตบให้หมดเลย ฮีฮีฮี Thanks Dragon อันนี้เจอคนน่าจะเจอคนที่เล่นประจำด้วยก็มี นะครับนะ ให้เงินได้มาสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ กดดิฟา ปาดขวามา ปาดขวาปาดซ้ายมา โอ้โหได้แค่ ซี ดับเบิลยู โอ้ยมันกดกดไม่โดนล่ะโอ้สุดยอด ดีสุดยอดเลย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มาฮะท่านผู้ชม ต่อมาแบบ ได้เรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยแล้วก็จะไปกดค้างทำไมล่ะ โอ้ยติดแต่สิไอ้เงา คืนนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ รอบสองรอบหนึ่งจริงๆจะต่อมาคีย์บอร์ดเล่นนะเพราะว่าถ้าผมเล่นงานแล้วผมก็ไปเล่น Free Fire แล้วก็กลับมาเล่นมันจะไม่ถนัดคนไม่ได้เล่นกับคนได้เล่นนะ อันนี้ไม่ได้จะโม่นะเฮ้ย โอ้โหลูกพ่อไอแดงลูกไอเหลืองลูกพ่อโอ้โหมันตามเขาไม่ทันละ ไฟอิงแมนนิ่งนะครับผมก็ จบอันดับที่สามไปนะครับสำหรับเกมแรกนะ ปุ่มมันยังหล่อนๆอยู่เลย มองไหมเด็กโป๊เฮ้ยเขามีมอไซค์นี่ด้วยเหรอ ไม่เคยได้ได้เล่นมอไซค์เลย มีแต่คนรวยๆเลเวลเท่าไหร่อ่ะคนเมื่อกี้ ห้าสิบเก้า กูจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยโอ้โหมีแต่รถก๊อตๆทั้งนั้น โอ้ย จะสู้ได้ปะเนี่ย กดนะท่านผู้ชมเฮ้ย ปั๊บปั๊บ กระแทกมาปังปังเอาเอาโอ้ยจี้ตูดเขาทำไม เอาเอานอนเฉย เอานอนนั้นเนี่ยเอา ปั๊บปั๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บชืบ ปั๊บปั๊บอ่าเก็บในตัดไว้ก่อน ปึ๊บโอ้ยลูกพ่อ turn เอา quick turn ไม่ติด ก็ไปกันก่อนนะครับผม ต้องเก็บ ซี ดับเบิลยู อ่าสวย มาได้ยาวฮะมาได้ยาวต่อด้วย ซี ดับเบิลยู โอ้โหเอ้า อันนี้ทางตรงปุ๊บ ทางตรงยาวต้อง W C W ปึ๊บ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  ไป landing มา ดีเข้าไป ทางตรงครับผมสำหรับรถคลาส A น่าจะผ่านได้นะสำหรับทางลัดโง่เนี่ย เอ้า สำหรับรถคลาส A น่าจะผ่านได้นะ โอ้ยไม่น่าประมาทเลยเลย ว่าทางโค้งโง่ๆแม่ง จึ๊บจิบจึ๊บ W C W มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ W C W มาครับผมจังหวะนี้ ปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลากยาวมาครับผมจังหวะนี้ แล้วก็ในตัดยาวมา ที่หนึ่งมันต้องได้แล้วป่ะ สำหรับผมมันต้อง no one no god เนี่ยดูเอาไว้ดูเอาไว้ เอาเข้าแล้วอุ้ย ชนตูด จากป้าเล่นแต่ speed จนเซียนแต่ว่าคือผมเล่น Free Fire ไงมันอัปเดตแล้วมันน่าสนุกแล้วมันตื่นเต้นดีนะ Free Fire อ่ะคนนี้ก็ ใส่ชุดอันนั้นเหมือนผมเมื่อก่อนผมมีอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่แต่ก็ไม่ใส่ มันหล่อเท่เกินไปเลยไม่ใส่ สินะอันนี้ไม่ไป ว่าโคตรไม่ถูกเลยอ่ะนี่ตรงกลางเลยเหรอ เอา โดนรัดแน่ๆ ปาไป ปามาครับผม snap ไป snap มาปั๊บปั๊บ snap มาโอเค ปั๊บปั๊บ snap มา snap มาปั๊บปั๊บ ปาดขึ้นบนปุ๊บโอเคบิวมาบิวมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ มาสองขั้นครับผมตรงนี้ต้อง W C W ประมาณนี้แล้วก็ถอยเอียด มีโอ๊ยนั่นไงมันชนเลี่ยมอีกละ ด่านนี้เป็นอะไรไม่รู้นะแม่ง กิ้งดิบไป มาครับผม อ้าว advance drift ติดเอามันนะนะ W W มา โค้งนี้ กดมั่วเลยกูเนี่ย ครับ W C W เฮ้ยจริงๆจะ advance ได้แล้วเมื่อกี้อ้าวกดผิด ผมก็รู้นะ แต่ผมเน็ตเป็นไรนะเพื่อนโอ้ล้อล้อโอ้โหล้อฟรีสุดยอด โอ้โดนนำเลย เออ โอ้โหได้ที่สามไอ้สัส ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด Like แชร์ Subscribe ผมด้วยนะ หรือว่ากดติดตามนั่นแหละนะ แต่แชร์กันเยอะๆนะครับผมนะ ถ้าอยากให้ทำอีกก็ ขอแบบขอห้า Like แล้วกันนะครับผม จะจะได้ทำต่อเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปแล้ว ไว้เจอกันนะครับ